นี่วันนี้นั่งดูข่าวนะคะ นั่งอ่านข่าวตัวเองก็คือขำอยู่นะ คนมโนไปถึงขั้นที่ว่าเม็กซิโกไม่มีส่งผู้ร้ายข้ามแดน ไม่ได้อยู่เม็กซิโกค่ะ บินจากเม็กซิโกมาเยอรมันแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เยอรมันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวสวิตด้วย แล้วก็น่าจะเที่ยวแค่2 วัน 3 วันพอละ ก็จะกลับละ เพราะว่าตอนนี้รอ Thailand Pass นะคะ คือตอนแรก ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าที่กลับไม่ได้เลยเนี่ย เพราะว่ามันต้องมีระบบ Thailand Pass ที่ต้องรอการอนุมัติ แต่ว่าน่าจะไม่เกิน 72 ชั่วโมง แล้วคราวนี้หลายๆคนก็บอกว่า โอ๊ยแอนนารู้ก่อน ก็เลยบินไปหนีไปอเมริกาไป ถ้ารู้ก่อนจะเดินเข้าไปมอบตัวเลยค่ะ แล้วก็ประกันตัวจบ นี่ไม่รู้ไง ถ้ารู้ก็คือไม่มานั่งแบบว่าสนิมซ้อยอยู่เมืองนอกหรอก ถ้า มาเพื่อหนีไม่เที่ยวเยอะขนาดนี้ อันนี้บอกเลยว่ามาเพื่อเที่ยวค่ะ กลับไปเดี๋ยวแอนนาจะไปเคลียร์ตัวเองเรื่องเกี่ยวกับ หมายจับที่ออกมานะคะ จะบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะว่าแอนนาจะหนีสำหรับทุกคนที่ดูอยู่แอนนาไม่มีเหตุจำเป็นต้องหนี เพราะว่าชื่อเสียงเงินทอง การทำมาหากินของเรามันอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ประเทศไทย ต่อให้ต้องเจอกับอะไร เราก็ต้องกลับบ้าน ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่เมืองนอกทำไมกลิ่นเงินมันหอมหวาน เงินลอตเตอรี่เนี่ย ถ้าได้เป็นหวยทิพย์นะ รวย งวดหนึ่งเป็นล้าน ตำรวจเช็คได้เลย ให้ตำรวจเช็คได้เลยว่า ได้กี่บาท เงินเข้าแอนนาบัญชีแอนนาเนี่ยกี่บาท เช็คได้เลย อันนี้ท้ายเช็คเลยนะคะ แล้วก็ โชคดีมากที่เราขายของผ่านระบบวีลิส ทำให้ บัญชีการเข้าของเงินน่ะ มันเห็นหมดว่ามีออเดอร์ไหนชื่ออะไรลูกค้าสั่งไว้ชื่ออะไร เนี่ยยังคิดในใจเลยว่าหุยเราโคตรโชคดีที่เราขายของผ่านระบบวีลิสยิ่งเรื่องเนี้ยแอนนายิ่งรู้สึกว่าแอนนาไม่ได้เครียดเพราะว่า เครียดเรื่องเดียวเลยนะ เรื่องคนที่ อ่านข่าวบรรทัดเดียวแล้วตัดสินว่าเราผิด ความจริงคือความจริง ความจริงจะปกป้องแล้วก็ปกปักรักษาเรา เราจะทิปทำไม ทิปเราได้อะไร ทิปเราไม่คุ้มนะ ส่วนคนที่ละเมิดสิทธิ์แอนนาอย่างเช่น ไปเม้นเนาะไปเม้นว่าแบบ นี่ไงอีนี่มันเป็นโจรเลยอะไรแบบเนี้ยแอนนาขอบคุณนะ คือแอนนาปกติแอนนาไม่เคยฟ้องใครเลยนะ แต่รอบเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์มันเกี่ยวกับ บุคคลหลายฝ่าย มันเกี่ยวกับอะไรเยอะแยะมากมายแอนนา ให้ทนายแคปไว้แล้วตอนนี้ได้ประมาณ14คนนะคะที่แอนนาคิดว่าแอนนาอาจจะฟ้องเพราะว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันเราไม่เคยว่าอะไรเขาเลยอะแล้วเขาจะมาว่าเราทำไมแล้วก็ งงมากที่ผ่านมาแอนนาจะเล่าให้ฟังแอนนาเคยฟ้องนะแต่สุดท้ายพอมาเจออะ แอนนาก็ยกโทษได้ทุกคนเลยนะไม่เคยปรับไม่เคยเอาเงินใครไม่เคยแบบ พี่เอามา 50,000 แล้วจบไม่มีนะบาทหนึ่งก็ไม่เอา คำขอโทษคำเดียวแล้วจบแต่รอบนี้แอนนาคิดแล้วว่า เอาตังค์มารวมๆกันช่วยแอนนาประกันตัวแล้วกัน คือแอนนามองว่าโลกโซเชียลอ่ะ เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะ แต่เราต้องไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสิน โดยที่เรายังไม่รู้เลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงทั้งหมด แล้วแอนนาก็บอกเลยว่าแอนนาเห็นใจพี่ตะมากวันนี้ เพราะว่าใครจะเอาชื่อเสียงที่สั่งสมมาเป็นกี่สิบปี มาแลกกับเรื่องแบบนี้ มันไม่ง่ายนะที่จะอยู่ในวงการนี้ให้ได้นาน เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอนนาจะรีบกลับโดยเร็วที่สุดนะคะ ตอนแรกแอนนาตั้งใจจะกลับวันที่3ถูกไหมแต่ว่าเดี๋ยวแอนนาจะลองทำ Thailand Pass ดูว่า Thailand Pass มันจะยกเลิกตั้งแต่วันที่1วันที่1คือไม่ต้องใช้ Thailand Pass แล้ว ก็ยังคิดอยู่ว่าจะกลับวันที่1ดีไหมหรือว่าจะกลับก่อนดี เพราะว่าถ้าอยู่นานไปคนก็จะมองว่าเรานิ่งนอนใจไม่ใส่ใจปัญหา เราเชื่อมั่นในบริษัท เราเชื่อมั่นในลอตเตอรี่ของเราว่าเราทำถูกต้อง